สวัสดีครับวันนี้ช่อง PALM ZAKING นะครับ จะมาใส่โค้ดหนึ่งนะ หนึ่งอ่ะ อืม นี่พี่จะมาใส่โค้ดนี้ ไป เห็นไหมโอ้ย นี่นะ เดี๋ยวถ้าแบบไม่เห็นโค้ดเมื่อกี้เดี๋ยวพี่ พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์นะ ใต้คลิปดิ ใต้คอมเมนต์ โอเคหนึ่ง ไปดูซูมกัน นี่นะ นี่เพิ่งได้มา เราจะสุ่มกันดู ปึ๊บ โอ้โห ตัวโหดเต็มเลย ดูดูหูรีเจนเยอะ เฮ้ยได้ตัวอะไรเนี่ย ตัวรับ <laughs> อะไรวะ อะไรเนี่ย เป็นตัวเป็นร้อย ตัวนี้เยอะๆอ่ะไปนี้ ไอ้จริงมันการตีตัวนั้นนะ มีแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไร เปิดนี้เล่น คอมมอน ว่าแล้ว โอเค นะ เดี๋ยวพี่จะให้โค้ดไว้ข้างล่าง โอเค สำหรับคลิปก็มีแค่นี้แหละ โอเคครับ